ก็คือตัวนี้เรามาเมาส์มอยตัวนี้ก่อนเลยนะคะ คือตัวนี้บอกเลยว่าแชทแตกมากๆ อันนี้ข้างที่ทา อันนี้ข้างที่แบบ
ไม่ทา
ไม่ได้ทา เห็นไหม นี่ขนาดเป็นคนขาวนะ ผิวยังออละนี่คือบอกเลยว่า
ไม่
ไม่ติดขนไม่ติดเบาะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าผู้มารับเนี่ยจะจะโป๊ะหรือเปล่าบอกเลยเขาไม่โป๊ะ แล้วดูนะไม่ติดมือดูเลยว่ามันไม่ติดมือจริงๆใสมากเอาจริงเอาจริงๆ คือตัวนี้เป็นครีมน้ำแตกเมื่อก่อนชอบมากนวัตกรรมเกาหลีแต่กูไม่มีตังค์ซื้อครีมน้ำแตกมันแพงมากมันพันสี่ร้อยกว่าบาท แต่ตัวนี้เอาไปเลยค่ะห้าร้อยกรัมสามร้อยเก้าสิบแถมสบู่ อีกหนึ่งแถมสครับอีกหนึ่งบอกเลยว่าเฉพาะค่าของแถมบอกเลยอีนี่ถ้าไม่รวยมากก็คือบ้ามากนะคะ ถ้าไม่รวยมากก็คือบุญมาก จริงๆ ทุกวันนี้ทำงานเอาการกุศล นะคะทำงานเอาการกุศลอ่านแล้วดู